สวัสดีครับเพื่อนๆผมทนายกริช ศรีพนมจังหวัดชัยภูมินะครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ศาลจังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้ผมมีคดีนะครับเป็นคดีฉ้อโกงโจทก์คนละคนแต่จำเลยคนเดียวกันทั้งสามคดีเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยทางโจทก์เขาก็ฟ้องว่าลูกความผมเนี่ยไปฉ้อโกงเขานะครับเอ่อ ข้อเท็จจริงเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันมันเป็นยังไงเนาะนกหูนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ลูกความก็ถูกควบคุมตัวอยู่นะครับกำลังยื่นประกันตัวนะครับ น่าจะใช้หลักทรัพย์ประมาณคดีละประมาณหนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาท รวมๆก็สามแสนเข้าไปแล้วนะครับนัดสืบพยานอีกทีก็เป็นช่วงมิถุนายนนะครับ ก็อีกประมาณห้าเดือนห้าเดือนก็ก็ถือว่าได้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ก็มีเวลาเตรียมตัวต่อสู้คดีกันไปนะครับถูกผิดก็ว่ากันไปตามหลักฐานนะนะครับตัวทนายเองก็ไม่ได้ไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงกับเขาแล้วครับว่าเขาจะทำผิดทำถูกแต่ว่า หลังจากนี้ก็คงให้พยานหลักฐานเป็นคนตัดสินนะครับว่าเขาจะต้องรับโทษหรือไม่นะครับแต่เบื้องต้นเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องการผิดสัญญาทางแพ่งกันมากกว่านะครับเอ่อหลังจากนี้นะครับผมก็ยังมีอีกหนึ่งคดีนะครับ ประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเป็นคดีที่ทายาทนะครับถูกธนาคารออมสินฟ้องนะครับเบื้องต้นผมก็จะมายื่นคำให้การต่อสู้คดีนะครับอ้างว่าเป็นทายาทนะครับก็จริงแต่ว่าไม่ได้รับมรดกอะไรนะครับแล้วก็ตัวธนาคารเนี่ยก็ยังฟ้องเมื่อเกินหนึ่งปีนะครับจึงขาดอายุความแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลาแต่อาจจะต้องกลับไปที่สำนักงานทนายก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาอีกทีตอนสี่โมงเย็นนะครับนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทำงานในอาทิตย์นี้นะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีปัญหากฎหมายยังไงก็ทักมาปรึกษาได้นะครับนะครับสุดท้ายนี้ก่อนไปก็ให้เพื่อนๆนะครับกดหัวใจกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับยังไงแล้วเจอกันครับผม